สนับสนุนโดย บริษัท Tozai-ทสึโช จำกัด
ครับต่อไปเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการซ่อมรอยร้าวผนังและ พื้นครับ ด้วยวัสดุ DGS Epoflex นะครับเป็นวัสดุ ผสม ระหว่าง Epoxy กับ Modify ครับ นะฮะ ก็มีความยืดหยุ่น นะซ่อมแล้วมีความยืดหยุ่นแล้วก็ กันร้าวนะครับกันแตกร้าวกันน้ำซึมได้นะครับ ครับ ที่ที่เห็นนี่คือเป็น Epoflex นะครับ นะ อันนี้ ครับ ครับ อันนี้ เป็นหัวอุปกรณ์พิเศษนะครับ ที่ใส่ จุกนะครับแล้วข้างบนก็คือ เป็นจุกซิลิโคนนะครับมีความเหนียวแล้วก็ ยืดหยุ่นนะครับ นี่สำหรับจุกนี้ สำหรับพื้นหรือผนังที่เรียบนะครับ แต่กรณีถ้า เป็นมุมฉากเป็นมุมเนี่ยครับ ก็ จะใช้ตัวนะครับสำหรับเวลาฉีดมุมนะครับเวลาเราไปล้าวตามมุมเราจะเอาจุก พิเศษตัวนี้ครับ ตรงกลางจะมีรูนะครับ นะฮะ นะครับอันนี้ก็มี มีปืนลมนะครับมีปืนนะ ปืนนี้ตัวนี้ก็สำหรับใช้กรณีใช้ปั๊มลมนะครับ ปั๊มลมก็ใช้กรณีที่ใช้มีพื้นที่โล่งและกว้างนะครับก็จะใช้ปั๊มลมนะครับ แล้ว อีกอัน ก็เป็นปืนสำหรับแบตเตอรี่นะครับใช้แบตเตอรี่อันนี้เหมาะสำหรับงานหน้างานที่ สะดวกที่ไม่ต้องขนย้ายไกลนะครับก็พกพาได้นะครับ แต่ถ้าเป็นพื้นที่โล่งๆก็แนะนำให้ใช้ปั๊มลมนะครับอันนี้ ใช้แบตเตอรี่นะครับอาจจะใช้แบตเตอรี่สำรอง สักก้อนหรือสองก้อนนะครับอันนี้ก็จะมีตัวปรับนะครับนะฮะ ด้านหลังจะมีตัวปรับนะฮะระดับ ความดันนะครับนะฮะปรับตามสมควรนะครับ นะครับใช้แบตเตอรี่แล้วก็ ขับเคลื่อนด้วยเฟืองนะครับ อันนี้ จะมีความ แรงดันสม่ำเสมอนะครับตัวแบตเตอรี่แล้วแล้วนี้สายสำหรับสะพายนะครับ จะสะดวกนะฮะ แล้วต่อไปก็มีกาน้ำนะครับกาน้ำนี่ก็ ไว้สำหรับทำความสะอาดนะเอาน้ำใส่ข้างในน้ำธรรมดา แล้วก็ต่อสายลมตรงนี้ นะครับแล้วก็พ่นในความสะอาดของในร่องนะครับ แล้วก็มีเกียงโป๊ะนะฮะนี่เกียงโป๊ไว้สำหรับโป๊แล้วนี่มีเกียงโป๊ตัวใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็จะมี ผงพุตตี้นะครับก็คือ จะใช้ยี่ห้อ ไหนก็เลือกเอาละครับ สำหรับโป หลังจากเราซ่อมผนังนี้นี่ใช้เฉพาะ ที่ผนังอย่างเดียวนะครับพื้นสำหรับพื้นไม่ต้องนะ แล้วมีกระดาษทรายนะครับไว้สำหรับขัด แล้วก็ นะอันนี้ก็คือสีนะสี มีหลากหลายสีครับ ไว้สำหรับ ส่วนใหญ่เป็นพื้นนะครับที่เราต้องการ ผสมสีเพื่อให้เข้ากับพื้นนะครับมี นะครับ มีสีสีผสม นะครับต้องผสมต้องมิกดูก่อน ครับ แล้วก็มีอันนี้ก็คือ ผ้าสำหรับชุบ ทินเนอร์ กรณีทำผนังเราเช็ดที่มันเปื้อน นะครับ จากนั้นก็อันนี้เป็นหลอดเปล่า นี่ไม่มีอะไร หลอดธรรมดานะครับ คือกรณีที่เราแบ่งสี แบ่งผสมสีแล้วก็ต้องมาอัดใส่เหมือนเดิมต้องเอาออกจากตัวนี้ก่อน นะครับ ต้องออกจากตัวนี้ มาผสมมิกให้ได้แล้วก็ถึง เอาใส่อัดใส่ก้นหลอดตัวนี้ นะครับ พออัดเสร็จแล้วเดี๋ยว จะสาธิตให้ดูอีกทีนะครับ